ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NANA Sports อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ มีลุ้นเข้ารอบหมูปากน้ำสอยคิวนำเบรเซลห่าง หกต่อสาม หมูปากน้ำนพพลแสงคำออกคิวแบบมีลุ้น กระชากจอมแม่นจากเบลเยียมลูก้าเบรเซล ห่างช่วงแรกถึง หกต่อหนึ่ง ก่อนปิด Session แรกนำอยู่ หกต่อสาม เฟรม ในศึกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ศึกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย ณ สังเวียนครูซิเบิลเธียเตอร์ เมืองเชฟฟิลด์ ประเทศอังกฤษ เช้ามืดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ตามเวลาประเทศไทย ยังเป็นการแข่งขันในรอบ สามสิบสอง คนสุดท้าย ระบบ สิบเก้า เฟรม ฝ่ายไหนถึง สิบ เฟรมก่อนเป็นผู้ชนะ มาถึงหนึ่งเดียวของไทยที่ยังเหลืออยู่ หมูปากน้ำนพพลแสงคำ มือ สามสิบแปด ของโลก พบกับลูก้าเบรเซล มือ สิบเอ็ด ของโลกชาวเบลเยียม โดยก่อนแข่งหมูรับข่าวดีเมื่อภรรยาคลอดลูกสาว และมีความปลอดภัยสมบูรณ์ทั้งแม่และลูก สำหรับสถิติการพบกันของคู่นี้ใน สี่ ครั้ง หมูเอาชนะได้ครั้งเดียวในการพบกันครั้งแรก รายการ World Open รอบคัดเลือกรอบแรก สามต่อหนึ่ง เฟรม หลังจากนั้นหมูแพ้เรียบ ล่าสุดแพ้ หนึ่งต่อห้า เฟรม ในรายการเยอรมันมาสเตอร์ปีที่แล้ว โดยฟอร์มการเล่นช่วงหลังของลูก้าเบรเซลถือว่าจัดจ้าน จากผลงานการคว้าแชมป์สกอตติชโอเพ่น สองพันยี่สิบเอ็ด และรองแชมป์ศึกใหญ่ อย่าง ยู เค แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่มการแข่งขันหมูปากน้ำออกคิวอย่างร้อนแรงนำก่อน สองต่อศูนย์ จากสกอร์ เก้าสิบสามต่อสิบห้า และ เจ็ดสิบต่อหกสิบ โดยเฉพาะเฟรม สอง เป็นการเฉือนชัยจากการชิงดำ เฟรม สาม เบรเซลเอาคืน สามสิบสี่ต่อแปดสิบเอ็ด ไล่ตามมาเป็น สองต่อหนึ่ง เฟรม แต่หมูไม่ยอมให้เข้าใกล้เฉือนไปอีกในเฟรมที่ สี่ ห้าสิบแปดต่อสี่สิบหก จนหนีไปเป็น สามต่อหนึ่ง ก่อนที่จะมีการพัก สิบห้า นาที กลับมาสู้กันต่อหมูปากน้ำออกคิวได้แม่นยำ ในขณะที่ลูก้าเบรเซลออกอาการขาดความมั่นใจ ปล่อยให้หมูกวาดอีก สาม เฟรมรวดหนีไปไกลถึง หกต่อหนึ่ง ก่อนที่เบรเซลพยายามฮึดเอาคืนมา สอง เฟรมติด จนหมด Session แรกหมูปากน้ำแทงแบบมีลุ้น นำอยู่ หกต่อสาม เฟรม โดยจะมีการแข่งต่อใน Session ที่ สอง ในช่วงค่ำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เริ่มแข่งขันเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที